สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งและก็ไม่ใช่เครื่องเดียวนะฮะที่ยังรอการซ่อมนะฮะยังมีอีกหลายเครื่อง นะครับ ที่ยังรอการซ่อมอยู่
นอนทำไม
นะครับ ตอนในคลิปวิดีโอที่แล้วนะฮะที่ลุงสันทำไป
เยี่ยว
มันจะมีเหลือแค่สองเครื่องนี้นะฮะกับเครื่องข้างบนก็เป็นสามเครื่อง เพื่อนข้างบ้านรู้ว่านะฮะจะได้นำเอาซ่อมเอาตู้ไมโครเวฟพวกนี้นะฮะซ่อมแล้วนำมาไปบริจาคนะฮะเพื่อนมีอยู่ของเก่านะฮะใช้ไม่ได้ก็เอามาให้ลุงสันอีกนะครับ จะทำการนำเอาไปซ่อมเช่นเคยนะฮะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะฮะว่าอาการเครื่องนี้เป็นยังไงนะครับ จะทำการซ่อม บทเช็คดูนะครับอย่างหลังจากที่ในคลิปวิดีโอแรกนะลุงสันเปลี่ยน C คลิปวิดีโอที่สองก็คือใช้งานได้ถือว่าโชคดีไปในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาตรวจเช็คเครื่องนี้และอีกสามเครื่องนะฮะถ้ามีอาการที่เหมือนเหมือนกันนะครับลุงสันก็จะตัดแค่คลิปนี้คลิปเดียว แล้วก็จะซ่อมเพื่อที่จะรอให้พี่เขานำกลับไปบริจาคนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คอาการกันก่อนเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเริ่มทำการทดสอบกันเลยนะครับ ทุกครั้งเลยนะลุงสันย้ำมาไว้เลยนะฮะเรื่องไฟฟ้านี่เป็นอะไรที่ปลอดไอ้ที่ต้องระวังเป็นที่สุดนะฮะอยู่บนพื้นปูนหรืออยู่บนพื้นที่อ่ามีความชื้นนะฮะให้ระวังที่สุดก็คือต้องใส่รองเท้านะฮะใส่รองเท้าอย่างสมมุติว่าถ้าหากว่าไฟช็อตเนี่ยนะฮะไฟช็อตลงโคลงนะครับเราใส่รองเท้าอย่างน้อยเรายังได้เปรียบนะครับได้เปรียบตรงที่ว่า ไฟจะไม่ดูดจะไม่ช็อตเรานะครับเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ลุงสันเสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับไม่รู้หรอกว่าได้เจ้าตู้ไมโครเวฟใบนี้มันมีกระแสไฟที่รั่วไหลหรือเปล่านะฮะถ้ามีกระแสไฟที่รั่วไหลอย่างน้อยเราใส่รองเท้านะฮะก็ยังมีความปลอดภัยมาทำการลองดูกันก่อนเลยนะครับว่า เจ้า ใบเนี้ยจะมีอาการเหมือนสองใบที่แล้วหรือเปล่านะฮะจะมีอาการเหมือนใบที่ลุงสันเปลี่ยนสีหรือเปล่านะครับมาดูกัน นะตัวนี้ อ่าเช่นเคยนะฮะ ความร้อนตัวบนนี้เป็นความร้อนนะครับเพิ่มความร้อนตัวนี้เป็นเวลานะฮะลองเปิดดูกัน เขามีนะฮะมีเสียงดังแต่เจ้ากระจกใบนี้เป็นกระจกที่ทึบไม่สามารถมองเห็นด้านในนะครับ โอเค รู้ว่าใช้งานได้แล้วนะครับลองเปิดดู รู้ว่าใช้งานได้เครื่องหมุนเปิดติดไฟติดด้านในนะฮะแต่ต้องมาดูก่อนว่าด้านในร้อนหรือเปล่า ปิดเลยนะครับ โอเค โอเคเมื่อกี้นี้ลองเปิดแล้วก็มาลองลองเดินเครื่องนะลองมาดูด้านในกันดูนะว่าร้อนหรือเปล่านะครับ โอเคเครื่องนี้ไม่ร้อนนะครับเครื่องนี้ไม่ร้อน เดี๋ยวทำการถอดไฟก่อนนะครับ ถอดปลั๊กไฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลุงสันจะถอดฝาออกนะครับถอดฝา เจ้าเครื่องนี้ออกแล้วก็จะมาดูด้านในกันว่าเสียที่ตรงไหนนะครับ อืมถอดแล้วนะครับ เขาจะมีน็อตอยู่ห้าตัว ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะฮะ วิธีการถอดเนี่ยจะเหมือนเหมือนกันเกือบทุกเครื่องเลยนะครับถอดน็อตด้านหลังออกแล้วก็ยกนะฮะงัดตรงนี้ขึ้นนะฮะยกขึ้นนี้แล้วก็ดึงออก นะฮะ ดึงออกหรือเปล่าวะ อันเนี้ย โอเคดึงออกอย่างนี้นะครับก็ออกแล้วดึงออกมาอย่างนี้นะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับฟิวไม่ขาดนะฮะ ฟิวไม่ขาด ทุกอย่างเป็นปกตินะครับหลอดไฟเป็นปกติ ทีนี้ อ่าเนี่ยเดี๋ยวลุงสันก็คงจะต้องเช็คนะครับ ไอ้เจ้า C นะฮะ ลุงสันจะไม่เช็คจะยังไม่ถอดออกนะเดี๋ยวตรวจเช็คกันในวงจรเลย เครื่องนี้นะฮะมีสภาพที่ภายในนี่ดีดีพอสมควรเลยนะครับ เป็นสภาพที่ดูดีอย่างมากเลยนะฮะอย่างที่ลุงสันบอกนะครับบางเครื่องก็จะมีฟิวส์เนี่ยตรงนี้จะเป็นฟิวส์นะครับบางเครื่องก็จะไม่มีฟิวส์ นะฮะก็ถอดอย่างเช่นอย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปนะครับคลิปแรกที่บอกว่าไอ้เจ้าสลักตรงนี้เขาก็จะมีตัวกดก็กดนะครับกดตามที่ที่ลุงสันได้ได้บอกแนะนำไปในคราวที่แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวลุงสันมาทำการเช็คตัวเช็คนะครับตรวจเช็คเจ้า C ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่ตรวจ ดูฟิวส์นะฮะดูไอ้เจ้าตัวนี้ลืมอีกแล้วนะว่าชื่ออะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวทำทำการตรวจก่อนนะฮะ ตัวนี้ก็ลุงสันจะเช็คกันในในเครื่องนี้เลยนะครับ <coughs> จะเช็คเช็คกันในเครื่องนี้ไม่ถอดออกนะครับแต่ดึงสายไฟออกแล้วนะครับถอดสายไฟออกแล้วมาเช็ค C กันดูนะครับว่า C ปกติไหม ครับจิ้ม โอเคเลยนะฮะ สรุปแล้ว นะครับเจ้าตัวนี้น่าจะมีอาการเหมือนในเครื่องแรกนะครับ เราก็มาเปลี่ยนนะฮะเครื่องนี้ C ชัวร์นะฮะแต่ทำไมฟิวถึงไม่ขาดนะครับ ดูนะฮะ ฟิวไม่ขาดถ้าถ้าฟิวขาดนี่จะไม่มีการตอบสนองนะครับจะ ก็คือเราจิ้มไปเนี่ยจะไม่มีการตอบสนองแต่นี้ฟิวไม่ขาดนะครับฟิวเป็นปกติแต่ C C ไม่เป็นปกตินะฮะเป็นอาการที่ขึ้นแล้วไม่ลงนะครับ สลับซ้ายขวานะฮะลองเช็คขาดูนะครับ โอเคเลยตัวนี้ C เสียชัวร์นะครับ ชัวร์ ก็เปลี่ยน C นะฮะเปลี่ยน C ตามในคลิปที่ลุงสันทำให้ดูในคลิปแรกนะครับเปลี่ยน C ตัวนี้ เช่นเคยนะครับมีใบเก่าเราก็เอาใบเก่ามาเช็คดูแต่ดูสภาพแล้วตัวนี้ไม่น่าจะนำกลับไปใช้งานได้นะเพราะว่าขาเขอหักแต่ลุงสันยังไม่ได้เปิดดูด้านในนะฮะก็ต้องลองมาเช็คดูสภาพก็จะโทรมนะฮะโทรมพอๆกับอ่าเครื่องอะไหล่นะฮะเครื่องอะไหล่ที่ ลุงสันได้ทำการถอดอะไหล่ไปแล้วหนึ่งหนึ่งเครื่องนะครับนี่ก็น่าจะเป็นเครื่องที่สองนะฮะหากถอดอะไหล่ได้หรืออาการที่นำไปใช้แล้วไม่คุ้มกับการซ่อมหรือเอาไปใช้ประโยชน์แล้วอาจจะเกิดอันตรายนี่ไม่เอาเลยนะฮะลุงสันคิดว่าเอาอะไหล่อย่างเดียวดีกว่านะฮะ ก็อย่างเช่นนะฮะเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ที่ถอดอะไหล่ไปใส่นะฮะใส่ใส่ที่ถอด C ไปนะครับก็พอๆกันเครื่องนี้นะฮะเดี๋ยวลุงสันจะทำการนะฮะ เช็คดูนะฮะถ้า C ใช้ได้ก็ถอด C เช่นกันนะครับเพราะว่าคุยกับพี่เขาแล้วนะฮะพี่บอกว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหา นะเพราะว่าเราเอาของเก่ามาซ่อมเนาะเราไม่ได้ไปซื้อของใหม่มานะฮะซ่อมให้ใช้ได้สัก ไม่ครบจำนวนที่มีมาก็ไม่เป็นไรนะครับขอห้าขอเพียงแต่ว่าให้ซ่อมให้ได้สัก อ่าได้พอสมควรนะครับแต่เครื่องนี้ลุงสันคิดว่าไม่น่าจะเอามาซ่อมแล้วล่ะด้านในน่าจะหลุดเพราะว่าเครื่องที่ได้มาก็สุดเห็นไหมฮะมีอ่าสกอตเทปแปะเข้ามาด้วยนะครับ สภาพด้านในเครื่องนี้ก็น่าจะมีการซ่อมมาแล้วนะครับ เพราะว่าฟิวส์เขาก็ใช้เป็นสกอตเทปพันเอาไว้เห็นไหมฮะ แล้วก็ หลายอย่างนะฮะส่วนเนี่ยตัวนี้ก็หลุดเห็นไหมครับ ด้านในนี้หลุด ก็ ไม่ไม่ไม่คุ้มกับการซ่อมก็เราถอดเอาอะไหล่เอาอะไหล่อย่างเดียว นะฮะ ลุงสันจะมาเช็ค C ก่อนนะครับเหมือนเดิมเช็ค C เหมือนเดิม มาเช็คอาการ C เครื่องนี้กันดูนะครับ ดีหรือเสีย นี่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ถือว่า C ใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะเข็มขึ้นแล้วกระดิกขึ้นแล้วก็กระดิกลงนี่ถอดแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวลุงสันก็จะเอา C ตัวนี้ไปใส่เครื่องดำ นะครับส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ภายในเนี้ยนะลุงสันคิดว่านะครับจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งของเครื่องใดเครื่องหนึ่งที่จะทำตัวนี้จะเสียนะครับ อ่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยคิดว่าน่าจะมีสักเครื่องหนึ่งต้องเสียเราจะต้องได้นำใช้นำเอาเจ้าอุปกรณ์ตัวเนี้ยไปใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่า อันนี้นะฮะ เจ้า อ่า เจ้าตัวเนี้ยนะฮะผมสันเช็คดูแล้วมันก็ไม่ช็อตนะครับไม่มีการช็อตของ ของวงจรนะครับเห็นไหมฮะถ้ามีการช็อตของวงจรไฟลงกาวนี่ก็จะทำให้ให้เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ ตัวนี้พอตรวจเช็คดูแล้วนะฮะไม่มีไม่มีอาการช็อตไม่มีอาการเสีย นะครับ เดี๋ยวก็จะแจ้งพี่เขาถ้าหากว่าพี่เขาอยากจะซ่อมนะครับให้เขาไปซื้อซีมาใส่ก็ได้ นะฮะ มานะฮะถอดซีที่ดีออกมาจากเครื่องแล้วนะครับทีนี้ไอ้เครื่องเครื่องที่ว่าซีเสียตัวนี้นะฮะก็อยู่นี่เดี๋ยวผมสันจะยกไปนะครับยกไปที่โต๊ะ นะครับยกไปโต๊ะทำงาน โอเค นี่นะครับ <coughs> เจ้าเครื่องนี้ นะฮะ เมื่อเปลี่ยนเมื่อเปลี่ยน C เข้าไปแล้วนะครับปรากฏว่าเปิดเครื่องแล้วอ่าเครื่องไม่เครื่องติดเพิ่มทำงานปกติแต่ไม่ร้อนนะครับพอลุงสันมาเช็คฟิวส์นะฮะปรากฏว่าฟิวส์ขาด นะครับ ฟิวส์เจ้าฟิวส์ตัวเนี้ย อ่าที่อยู่ด้านข้างที่ลุงสันชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ฟิวส์ขาดนะฮะ เอามาเช็คกันดูนะครับว่าฟิวส์ขาดจริงหรือไม่นะครับ ฮะอาการฟิวขาดตัวนี้เราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับเห็นไหมฮะ ฟิวขาดถ้าฟิวไม่ขาดจะต้องขึ้นเห็นไหมฮะเข็มจะต้องขึ้น อันนี้เช็คฟิวไปแล้วปรากฏว่าฟิว เข็มไม่ขึ้นก็ ฟิวขาดไปแล้วนะครับทีนี้ลุงสันจะต้องเช็คดู นะฮะ อันนี้อันนี้ลุงสันใช้มือจับนะเขาก็เลย <laughs> กระดิกขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นิดนึงอ่ะจับไว้มือเดียวพอนะฮะจิ้มนะฮะไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นเอามา zero อ่า zero โอห์ม zero เอามา zero กันนะฮะปรากฏว่าขึ้นนะฮะเอามาจิ้มที่ฟิวไม่ขึ้นนะครับ ฟิวขาดทีนี้แหละก็ต้องมาเช็คกันดูอีกทีหนึ่งว่าฟิวขาดที่อะไรนะครับเอาตัวไหนทำให้ฟิวขาด เช่นเคยนะการทดลองของลุงสันก็จะใช้สายไฟนะครับแต่เป็นสายไฟเส้นเล็กๆนะ นะครับย้ำเตือนกันไว้เลยนะว่าอย่าเอาไปใส่เยอะๆแบบนี้นะ ต้องเป็นเส้นเล็กๆนะครับคือเราเราปอกปอกสายไฟออกมาแล้วเนี่ยให้เหลือสายไฟแบบนี้นะฮะใช้สักเส้นหรือสองเส้นก็ได้นะครับเพื่อเวลาอ่าเวลาเราทำการ อ่า ลองเข้าไปนะฮะมีจุดเสียจุด จุดที่ช็อตนะครับ จุดที่ช็อตเนี่ยเขาก็จะขาดนะฮะลุงสันใช้แค่สองเส้นพอนะครับสองเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แยกออกมาอย่างนี้นะฮะก็จะเอาแค่สองเส้นนี้นะครับไปพันใส่กับฟิวส์ตัวนี้แล้วก็ไปเสียบใส่กับหม้อแปลง นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ สันก็พันสายไฟเข้าไปแล้วนะฮะแต่อยากจะขอบอกเลยว่า ลุงสันไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่ามีอันตรายพอสมควรนะครับเผื่อใครไม่รู้เนี่ยเกิดไปเอาสายไฟเส้นใหญ่ๆพันเนี่ยมันไม่ช็อตไงคือไอ้สายไฟเส้นนี้มันไม่ขาดไม่ขาดปุ๊บทีนี้ระบบในวงจรนี่รวนหมดเลยคือรวนนี่จะเกิดการช็อตขึ้นมาเลยนะฮะช็อตทั้งวงจรเลยเนี่ยก็จะอันตรายยิ่งกว่าเก่านะฮะ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ถ้าอยากจะลองทำก็ได้แต่ต้องทำตามวิธีที่ลุงสันแนะนำนะครับอย่าไปใส่สายไฟเส้นใหญ่เกินไปถ้าไม่เกิดการช็อตก็อย่างที่ว่านะช็อตถ้ามันไม่เกิดการขาดของฟิวส์เนี่ยรับรองได้ช็อตหมดแน่ๆเลยนะฮะ
ก็แล้วก็แล้วแต่
มาเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ
ไม่ได้ ก็แล้วแต่เลย
นะฮะนี่นะครับ เสียบเสียบใส่เข้าไปนะฮะตามขา
ตามใจไม่รู้
ตามขาที่อ่า ที่ถอดออกมาเพราะลุงสันยังไม่ได้ใส่กรอบ ตัวนี้เขาจะมีกรอบพลาสติกมาให้นะฮะ ไม่ได้ใส่กรอบก็ใส่ขาขาฟิวเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันดู นะครับ มาฮะลุ้นระทึกกันดูนะครับ ลุ้นระทึกกันดูว่าฟิวจะขาดอีกไหมนะฮะ ถ้าเสียบไปแล้ว C ใช้ได้นะครับเปลี่ยน C ไปแล้ว C ใช้ได้ฟิวไม่ขาดลุงสันก็จะซื้อฟิวมาใส่นะฮะเพราะฟิวตัวนี้ราคาไม่เท่าไหร่หรอกนะฮะลองดูกัน โอเคนะเปิด ปึ๊บ ดูแล้ว นะฮะ เส้นฟิวเส้นนี้ไม่ขาดนะครับซิลฟิวสายไฟที่ลุงสันพันเข้าไปไม่ขาด ก็น่าจะ ใช้งานได้เดี๋ยวพอเราปิดแล้วเนี่ยนะฮะมาลองดูกันว่า ร้อนไหมถ้าร้อนก็แสดงว่าใช้งานได้เป็นปกติ นะครับลุงสันตั้งเอาไว้ ประมาณหนึ่งนาทีนะฮะที่หน้าเครื่อง ตั้งที่หน้าเครื่องเอาไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เขาทำงานอยู่ตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงอยู่นะครับ ใช้มืออังเข้าไปด้านในเนี่ย ก็มีความร้อนนะครับแต่ลุงสันเปิดแค่นิดเดียวเมื่อสักครู่นี้เปิดแค่นิดเดียวเดี๋ยว ลุงสันจะลองเอาน้ำใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยเริ่มเริ่มโอเคละนะฮะข้างในนี้ร้อน นะครับมีความร้อนอยู่ด้านในนี้แล้ว โอเคนะฮะ มาเดี๋ยวลองน้ำกันดู มานะครับ เดี๋ยวพระเอกของเราใส่ไปก่อนนะฮะก็คือจานใบนี้เป็นพระเอก ในทุกเรื่องเลยนะครับเมื่อสองเรื่องที่ผ่านมาก็ใช้เจ้าจานใบนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวลุงสันจะตั้งความร้อนองศามาอยู่ที่สามสิบอ่าสามร้อยองศานะครับเสียบไฟ นะครับตั้งองศามาที่สามร้อยองศานะครับตั้งอ่าอุณหภูมิตั้งเวลานะฮะมาที่สองนะครับเลขสองลองเปิดกันดู นะครับ นะฮะ จะฟังจะได้ยินเสียงนะครับว่าเขาจะมีการทำงานนะครับของระบบของเขา นะดังขึ้นดังลงดังขึ้นดังลงนะครับ ด้านในนี้ก็เกือบเกือบจะมองเห็นแก้วแล้วไหมฮะเห็นแก้วที่อยู่ด้านในไหมครับหมุนแก้วหมุน เขาก็จะทำงานของเขา โดยการที่ จานของที่ลุงสันใส่เข้าไปนะฮะ เพราะว่าพี่เขาไม่ได้เอาจานรองมาให้ก็คือจานรองจะมีหน้าตานะครับ ที่เป็นแบบเนี้ย นะฮะจานรองเป็นมีหน้าตาเป็นแบบเนี้ยแต่ของพี่เขาไม่มีเอามาให้อันนี้เป็นของลุงสันนะฮะลุงสันก็เก็บได้มาเหมือนกันนะครับ เขาจะหมุนตัวนี้เขาจะหมุนนะฮะไม่เหมือนกับตัว ตัวที่ลุงสันทำก็จะมีไฟบอกนี่ตัวนี้เขาจะหมุนกลับนะครับหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับเรื่อยๆจนถึงเลขศูนย์เดี๋ยวเขาก็จะทำการตัดระบบ แตกต่างกันไปนะครับแต่ละเครื่องแต่ละอาการของนะฮะเจ้า เครื่องไมโครเวฟนี่ไม่ต้องทำการตัดเลยลุงสันไม่ตัดไม่ตัดต่อวิดีโอก็คือปล่อยยาวไปเลยนะฮะ เริ่มสุดตรงนี้ละเริ่มมาถึงตรงนี้ละดูนะฮะ เขาจะหมุนนะครับ เวลาตั้งมาตั้งเวลาเขาจะหมุนกลับมาที่เลขศูนย์ นะฮะทำการตัดระบบไป นะครับ อย่างที่ลุงสันบอกนะฮะก็คือไม่แน่ใจในคลิปวิดีโอแรกในคลิปวิดีโอที่สองที่บอกว่าเวลาเราบิดไปนะครับพยายามจะบิดกลับถ้าบิดกลับแล้วตัวเนี้ยสวิตช์ตัวนี้จะเสียนะครับก็คือปล่อยให้เขาเดินเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงจนเลขศูนย์นะครับก็คือการตัดระบบของเขาไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำในตู้ไมโครเวฟเครื่องนี้จะร้อนไหมนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ พระเอกของเรา ทำงานได้ดีอยู่ตลอดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ จะมีไอความร้อนขึ้นมานะ เห็นไหมครับเห็นไอความร้อนไหม พยายามจะให้เห็นนะฮะนี่เห็นไหมเห็นไอความร้อนไหมฮะ โอเค นะครับก็ ผลสรุปว่านะฮะ ตอนนี้นะฮะเจ้าเครื่องอ่า ไมโครเวฟใบนี้ติดเป็นปกติแล้วนะฮะที่ลุงสันเอาอ่าสายไฟใส่เข้าไปนี้นะฮะจะจะมาต่อไปนะก็จะมาทำการเปลี่ยน อ่าเปลี่ยนฟิวส์นะครับเปลี่ยนฟิวส์ตัวนี้โดยการที่ลุงสันจะนำเอานะฮะ <coughs> นี่เลยนะฮะฟิวส์ของเจ้า อ่าไมโครเวฟเครื่องเก่าเครื่องนี้นะฮะเขาจะมีนะครับติดอยู่ เป็นเป็นขาที่ติดอยู่กับหม้อหม้อแปลงตัวนี้นะฮะเราก็ดึงออกมาเลยนะฮะเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องอะไหล่ไปแล้วล่ะนะฮะก็ดึงออกมา นี่นะฮะเขาก็จะมีขาเหมือนกันเลย นะครับ มีมีขาเหมือนกัน อ่ากับกับเจ้าตัวเนี้ยนะฮะ กับเจ้าซิลฟิวตัวเนี้ยนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะเอาออกนะฮะพี่ๆเพื่อนๆที่ลองเอาสายไฟนะฮะมาพันแบบลุงสันแบบนี้อย่าลืมเอาสายไฟออกด้วยนะครับ ก็แกะฟิวออกก่อนนะฮะ แกะฟิวออกก่อนขาก็เป็นอย่างนี้นะทั่วๆไปเหมือนเหมือนกันเหมือนกันครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ต้องดึงออกหรอกเส้นเส้นที่อยู่ด้านในนี่ไม่ต้องดึงออกนะครับ ให้เรามาถอดเอาฟิวอย่างเดียวนะฮะฟิวที่อยู่ด้านในนี่ก็ ก็จะมีหน้าตาเหมือนกันนะฮะแล้วเดี๋ยวลุงสันจะบอกว่าฟิวดีฟิวเสียเป็นยังไงนะครับ โอเคแกะแกะสายไฟนี้ก่อนดีกว่าแกะเอาสายไฟออกไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาดึงขาดึงขาตัวนี้ออก ดึงขาตัวนี้ออกนะฮะ ตัวนี้เป็นฟิวที่เสียนะถ้าพี่ๆเพื่อนดูดูกันก็ ตัวนี้เป็นตัวตัวที่เสีย นะฮะ ตัวที่เสียเนี่ยจะเห็นอย่างได้ชัดเลยว่าเห็นไหมสายไฟเขาจะขาด นี่เห็นไหมฮะเนี่ยขาดไปแล้วนะครับตัวนี้ขาดไปแล้วแล้วเราก็จะมาทำการเปลี่ยนโดยการที่นะฮะลุงสันจะนำเอาไอ้เจ้าฟิวของตัวเนี้ยนะฮะมาใส่ มาเดี๋ยวมาแกะดูฟิวตัวนี้กันดูนะฮะ เขาจะมีล็อกล็อกของเขามาเนี่ยแล้วก็แกะออกมา เห็นไหมฮะนี่ฟิวนี่ฟิวฟิวดีนะครับ ตัวนี้คือฟิวส์ตัวดี นะฮะ ดูฟิวส์ตัวดีตัวเสียกันนะครับ ตัวเสียนะฮะเนี่ยขาจะขาดไปแค่นี้เลยจะเหลือขาขาที่ต่อเป็นเป็นเป็นสายฟิวส์ออกมาเหลืออยู่แค่นี้ส่วนฟิวส์ดีจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะเขาจะมีขดทวดขดลวดม้วนอยู่ด้านใน นะฮะเราใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับจะกลับ กับกับหัวกับท้ายก็ได้เหมือนกันหมดนะฮะ นี่นะฮะแล้วเปลี่ยนสายเข้าไปเลยดีกว่านะครับ ขาหนึ่งนะฮะขาหนึ่งเขาก็จะยึดอยู่กับสายไฟแล้วก็เสียบใส่เข้าไป นะฮะอีกขาหนึ่งเราก็เอาไอ้เจ้าหัวหัวของหัวฟิวส์ตัวเนี้ยใส่เข้าไปอีกแถบหนึ่ง เขาจะมี มีขาที่เข้าได้พอดีนะครับ แล้วก็มาปิดฝานะฮะเอาฝาตัวนี้ปิดเข้าไป นี่นะฮะ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ล็อกนะล็อกกลับเข้าไป เนี่ยส่วนขาฝั่งเนี้ยนะฮะที่ที่ที่เป็นขาล็อกแบบนี้แล้วก็ไปเสียบเข้ากับหม้อแปลง นะฮะ ด้านในเนี้ยหม้อแปลงเขาจะมีขาขาให้เสียบฟิวส์ได้พอดีนะครับแล้วก็เสียบกลับเข้าไป นะฮะโอเคแค่นี้เมื่อกี้ทดลองแล้วติดแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปลองแล้วลุงสันไม่ลองแล้วเดี๋ยวปิดฝาเลยนะครับพอคิดว่ายังไงก็ติดแน่นอน นะครับ ง่ายๆนะฮะก็นำเอาอุปกรณ์เก่ามาใช้กัน นะฮะหรือหรือดูก่อนมาเช็คกันดูว่าใช้ได้ไหมใช้ได้หรือไม่ได้ไงก็เอามาเปรียบเทียบแล้วก็มาทดสอบมาดูมาอะไรกันนะฮะทำอย่างที่ลุงสันทำนะครับมาเดี๋ยวเรามาประกอบกับ แล้วก็มากองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามารวบรวมกันนะฮะค่อยไปกองไว้รวบรวมไว้ในกองเดียวกันนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีนะครับพบและเจอเจอกับลุงสันในคลิปวิดีโอหน้าต่อไปนะฮะกับการที่จะมาเช็คนะครับเจ้าเครื่องไมโครเวฟอีกที่เหลือนะฮะที่เหลืออยู่อีกนะครับอีกสองเครื่องนะครับคือเครื่องนี้ เครื่องนี้ที่ลุงสันจะทำการซ่อมนะครับแล้วก็เครื่องนี้อีกเครื่องหนึ่งที่เพื่อนเอามาให้อีกเครื่องหนึ่งนะครับสวัสดีนะครับ เจ้าไมโครเวฟเครื่องนี้เสียฮะเสียที่ C เพิ่มเติมมาก็คือฟิวส์นะครับเปลี่ยน เปลี่ยนอ่า เปลี่ยน C หนึ่งตัวนะครับเผอิญว่าลุงสันก็เจอ C อ่า C ที่มี number เดียวกันนะฮะ C number เดียวกันแต่ผิดและแตกต่างกันตรงที่โวลต์นะฮะ อ่า C ตัวเนี้ยตัวนี้ตัวนี้เขา เขาไม่มีบอกนะครับเขาไม่มีบอกเราจะสังเกตดูบางตัวก็จะยาวบางตัวก็จะสั้นแต่เรามาเลือกความจุเอานะฮะมีความจุที่สูงกว่าก็ดีเหมือนกันนะครับแต่อย่าสูงมากนะคิดว่าอย่าสูงมากก็คือต้องสูงเป็นพอประมาณพอประมาณนะครับตัวนี้เสียที่ C นะฮะฟิวขาดนะครับก็กลับมาใช้งานได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ จบนะอันนี้นะฮะเดี๋ยวเหลืออีกสองเครื่องนะครับ น่าจะเหลืออีกสองเครื่องเพราะว่าลุงสันถอดอะไหล่ไปแล้วสองเครื่องสองเครื่องนี้ก็ภาวนาว่าอย่าให้เสียไปมากกว่านะฮะมากกว่าที่ลุงสันคิดเอาไว้นะครับจะได้จำนวนอ่า เจ้าตู้ไมโครเวฟเยอะสักนิดหนึ่งนะฮะมาหกเครื่อง มาทั้งหมดนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเครื่องเจ็ดเครื่องให้ได้สักหกเครื่องก็ยังดีนะครับ